นี่เลยเรายกเก๋จังน้ำปลาหวานนะคะ รสชาติที่คุ้นเคยในทุกยุคทุกสมัย ไปลองลิ้มชิมรสความละมุนกันได้เลยนะคะ จากเขตสายไหมนั่นเองค่ะ หรือจะเป็นจากเขตบางบอนมีใครมาจากบางบอนบ้างไหมจ๊ะ เอาบางบอนไม่มาเลยเหรอ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าวันนี้เรายกของอร่อยมาจากบางบอนนะคะ กับรสโบราณสเตชันนั่นเองนะคะ ร้านนี้ต้องบอกว่าขึ้นชื่อในเรื่องของเครื่องดื่ม โกโก้เย็นๆนะ เหมาะกับการมานั่งดูคอนเสิร์ตละมุนละมุนนะแม่ อุ้ยเผลอเรียกแม่อีกแล้วอ่ะ ใช่ไหมจ้าวัยรุ่น <laughs> นะคะลองไปชิมกันได้เลยต้องบอกว่าวัตถุดิบมาแบบพิถีพิถันเลยทีเดียว หรือจะเป็นจากเขตลาดพร้าวเมื่อกี้นี้มะม่วงแบบมาจากเขตลาดพร้าวมีไหมคะ ทางนี้อ่า save เสียงไว้ก่อน save เสียงไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องกรี๊ดกันอีกเยอะเลย เขตลาดพร้าววันนี้ค่ะกับร้านเหนียวมูนออนโรดนะคะ เรียกได้ว่าข้าวเหนียวมะม่วงนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยที่ชาวต่างชาติก็ชอบ แล้วก็ worldwide ไปทั่วโลกเลยทีเดียวโด่งดังมากนะคะ วันนี้เรายกเหนียวมูนออนโรดมาไว้ที่นี่แล้วกรุงละมุนค่ะ จากเขตลาดพร้าวเรียกได้ว่าเป็นเจ้าเก่าชื่อดัง การันตีเรื่องรสชาติหอมอร่อยแน่นอน หรือจะเป็นจากเขตบางรัก ไปลิ้มชิมรสกันได้กับความละมุนของ The Truck ผัดไทยซีฟู้ดนะคะ เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังมากๆ มีใครไปลองมาบ้างเอ่ย ผัดไทยผัดไทย ไปลองมาแล้วเหรอจ๊ะ ละมุนไหม หน้าตาดูละมุนนะ <laughs> เอาบอกอร่อย โอเค เขตดอนเมืองค่ะ กับขนมจีบจัมโบ้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในตัวแทนการนำร่องเลยนะ จากเจ็ดตลาดบวกหกตลาดน้ำนะคะ ซึ่งเป็นโครงการของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นของดีดอนเมือง ใครยังไม่ได้ลอง แนะนำให้ไปลองกันได้เลยนะจ๊ะ และยังมีจากเขตสัมพันธวงศ์ค่ะ บะหมี่จับกังเยาวราช ใครอยากได้แบบบะหมี่เข้มข้นให้เยอะอิ่มอร่อย ละมุนแน่นอนไปเลยบะหมี่จับกังเยาวราชวันนี้เรายกมาให้นะคะ จากเขตสัมพันธวงศ์ค่ะ และเขตปทุมวัน น้ำส้มช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ต้องเติมวิตามินซีเข้าร่างกายบ้างนะ ไปลองน้ำส้มกันได้ค่ะ กับ Original น้ำส้มคั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สะอาดจากโรงงานมาตรฐานค่ะ มั่นใจได้เลยว่าจะได้ดื่มน้ำส้มที่สดอร่อยและมีคุณภาพนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของฟู้ดทรัคของเรานะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเพียงแค่นี้เท่านั้น เพราะว่ายังมีอีกหลากหลายร้านเลยให้ได้ไปเลือกชิมกันนะคะ ร้านอร่อยของเราละมุนมากๆไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวปั่น เฉาก๊วยก็มี ขนมครกโบราณก็มายำวุ้นเส้นโบราณ อันนี้เราก็มี มีใครแบบว่าไปลองร้านไหนมาแล้วบ้าง ตะโกนมาบอกหนูได้นะ ไฮเฮงเตี๋ยวชิ้นปลาค่ะ หรือว่าจะเป็นดูคาติม ใครอยากชิมไอติมแบบไม่อ้วน ควบคุมน้ำหนักอยู่ ลองไปชิมกันได้ น้ำปั่นหน้ามอค่ะ สิทธิ์กริลปิ้งย่าง เพลาเพลาและร้านข้าวมันไไก่นะคะวันนี้เฮียตั้มมาเองเลยเรียกได้ว่าขออีกทีได้ไหมมาหาใครจ้า อ่าอะไรอะใส่หัวไม่พอใจในเสียงเหรอเบาไปเหรอสบตาคนนู้นนะเขาเป็นผู้ control sound อยู่เบื้องหลัง <laughs> อ่ะในระหว่างนี้เราแจกของรางวัลกันสักเล็กน้อยก่อนขึ้นไหม หนึ่งรางวัล ให้รางวัลเดียวรางวัลของเราจะเป็น voucher นะคะให้ไปสัมผัสกับรสชาติของเราในวันนี้จะละมุนมากยิ่งขึ้นพร้อมกันกับผู้ชายคนนี้ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ
รวยรวยปังปังนะครับ นะครับ แบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตังค์ แบงค์พัน